ค่ะทุกคนเจอ meal deal นะคะอยู่ร้าน Poundland นะคะ ก็ราคา สาม ปอนด์อันนี้ยังไม่เคยเจอถูกไปกว่า สาม ปอนด์อีกแล้วเนาะตอนนี้นะ กรกฎาคมสองพันยี่สิบห้า นะคะ ก็มาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ สาม ปอนด์เนาะ ค่ะ ก็ สาม ปอนด์ก็จะมีน้ำเนาะหลากหลายน้ำมากเลยอะนะคะ juice ก็มีนะคะกาแฟกาแฟสตาร์บัคส์อะไรอย่างนี้ก็อยู่ในดีลนะคะ ก็มีแซนด์วิชค่ะ หรือว่ามีพวกเนี่ยสลัด มีพาสต้าอยู่ในสลัดนะคะ มีกุ้ง มี corn มีผักนิดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็เป็น ขนม จิ้มจิ้มกรุบกรอบ กรุบกรอบก็อยู่ในดีลนะคะ ช็อกโกแลตบาร์ก็อยู่ในดีลนะคะ ยังไม่เคยเจอเจอที่ถูกกว่า สาม ปอนด์เลยนะคะ ก็อันนี้ก็ถือว่าก็ถือว่าถูกแล้วเนาะ
ค่ะ อันนี้ก็ขอแชร์เป็นประสบการณ์ส่วนตัวแล้วกันเนาะ เพราะว่าที่ซูเปอร์มาร์เก็ตที่เนี่ยค่ะ มันจะมี meal deal ทุกที่แหละ ไม่ว่าจะเป็น Waitrose Tesco Co-op Sainsbury หรือแม้แต่ Poundland นะคะ สิ่งที่มันจะเหมือนกันก็คือพวกน้ำกับขนมหรือช็อกโกแลต มันก็คือเป็นยี่ห้อเดียวๆกันเนี่ยแหละค่ะ ไม่ได้มีความต่างกันมาก สิ่งที่มันต่างกันก็คือตัวแซนด์วิช ตัวสลัดเนี่ยที่มันจะไม่ที่มันจะอร่อยไม่เท่ากัน เออ มันก็เลยทำให้ราคาไม่เท่ากัน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือไอ้ซูเปอร์มาร์เก็ตพวกเนี้ยในย่านที่เราอยู่หรือใน area ที่เราอยู่อ่ะ มันไม่ได้มีทุกที่ไง คืออย่าง Poundland มันก็อาจจะไม่ได้มีทุกที่ Sainsbury ก็อาจจะไม่ได้มีทุกที่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อาจจำเป็นจะต้องทานใน meal deal ของซูเปอร์มาร์เก็ตที่มันอยู่ใกล้ๆกับที่ที่เราพักนะคะ ก็ลองเลือกดูค่ะ ลองลองถ้าเกิดได้มาอังกฤษนะคะ ก็ลองเลือกดูว่าอยากจะทาน meal deal ของเจ้าไหนดี